ครับผมสวัสดีครับครับวันนี้ก็มาขุดคูนะครับคูเลตนะครับเป็นคูเลตสวนนะครับ เป็นแนวทางและก็วิธีการนะครับป้องกันโรคต่างๆนะครับที่จะแทรกเข้ามาบริเวณรากหรือว่าบริเวณดินในสวนทุเรียนของเราครับผม เนื่องจากว่าบริเวณแปลงผมนะครับก็จะมีลักษณะที่ เรียกว่ามีสวนยางหรือว่า ต้นไม้ต่างๆนะครับค่อนข้างจะเยอะครับผมหลังจากที่ได้โค่นไม้ออกไปแล้วนะครับก็จะใช้วิธีการขุดคูรอบสวนครับผมซึ่งจะช่วยป้องกันนะครับโรคที่จะมาทางดินหรือว่าเขาเรียกว่ามากับรากนะครับได้ค่อนข้างจะสูงทีเดียว เนื่องจากว่า ในปีนี้นะครับน่าจะเป็นเพราะว่าโดยส่วนตัวนะครับได้โชยสารนะครับเนาะทำดอกทุเรียนหรือว่าสารเพคโคค่อนข้างจะเยอะ ทุเรียนในแปลงก็เลยจะมีการออกดอกนอกฤดูมาประมาณ สี่ห้า ต้นครับผม ซึ่งถ้าเป็นรุ่นนี้ก็เราจะได้ราคาดีครับผมเพราะว่านับตั้งแต่ระยะเวลานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับตั้งแต่ดอกบานก็คือจะ ไปมีผลผลิตหรือว่าเก็บเกี่ยวได้ประมาณมกรานะครับต้นปีใหม่พอดีครับผม ก็เริ่มบานแล้วครับ ในแปลงก็จะมีผึ้งนะครับมาผสมเกสรให้นะครับเดี๋ยวว่าจะว่างๆก็จะมาปัดดอกช่วยอีกสักแรงหนึ่งครับผม เนื่องจากว่าทุเรียนนะครับในปีนี้ราคาค่อนข้างจะถูกเยอะครับผมดังนั้นการทำทุเรียนนอกฤดูนะครับก็น่าจะเป็นเหตุผลหรือว่าปัจจัยหลักนะครับที่ช่วยให้ ผลผลิตนะครับมีราคาที่ดีขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นปีใหม่นะครับสงกรานต์หรือว่าตรุษจีน นี่นะครับลักษณะดอกที่มาครับผมก็มาเยอะอยู่ครับน่าจะเป็นสารตกค้างมากกว่าครับผม ก็โอเคครับขอบคุณมากในการรับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ